Birthday ค่ะปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีเนาะกับที่มีแฟนคลับมาร่วมด้วยเออเป็นไงบ้างพี่
ครับ ครับ รู้สึกเติบโตขึ้นทุกปีจริงๆอันนี้น่าจะเป็นถ้านับจริงๆน่าจะเป็นครั้งที่4ที่แฟนคลับจัดให้ครั้งแรก ย้อนกลับไปปี 2018 ผมยังเด็กมากๆเลยตอนนั้นคือ
อายุ 12ตอนนั้นคืออายุ12
อะไรนะครับ ตอน <laughs> ไม่ใช่อะไรก็เด็กเกินนะครับผมตอนนั้น 2018 ก็น่าจะ18 ปีตอนนั้นเพิ่งเริ่มต้นทุกอย่างแบบยัง newbie มากๆเลยแล้วเราเพิ่งทำงานแล้วก็ได้มาเจอกับ ทางบ้านเบสครั้งแรกแล้วก็มีแบบมีรูปนะครับผมเดี๋ยวขึ้นภาพประกอบปิ้งทุกคนงงแล้วว่ารูปอะไร ก็จะมีถือเป็นถือเค้กอยู่นะครับผมจัดที่ RCA ตอนนั้นคือครั้งแรกจริงๆก่อนที่จะเข้ามาประกวด LAZ iCON ทีเนี้ยพอมาประกวด LAZ iCON ก็มีครั้งที่2ก็คือเป็น จัดโปรเจกต์อยู่ที่คาเฟ่ครับเป็นจัดที่โปรเจกต์อยู่ที่คาเฟ่แล้วมาครั้งที่3ก็เติบโตขึ้นมีแบบ ขึ้นมาบุญครองมีขึ้นตรงเขาเรียกอะไรเขาเรียกป้าย LED ใช่ไหมครับป้าย LED มีโปรเจกต์คาเฟ่ต่างๆเยอะขึ้นครับแล้วก็มาปีนี้ ซึ่งแบบมันยิ่งใหญ่มากๆเลยคือแบบ จัดอยู่ในฮอลล์ที่แบบคนมากันเยอะมากๆแล้วก็แฟนคลับน่ารักกันขึ้นมากๆเลยครับหมายถึงในน่ารักกันขึ้นในที่นี้คือแบบแฟนคลับเพิ่มขึ้น มากๆเลยครับก็ตื่นเต้นประทับใจมากครับ
อย่างช่วงเช้าพูดถึงช่วงเช้าหน่อยช่วงเช้าเราก็ไปทำบุญมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับไปทำบุญมาไปทำบุญให้น้องหมาแมวนะครับผมอยู่ที่ปากเกร็ดนะครับผมก็ได้ไปทำบุญกับแฟนคลับ
เป็นไงบ้าง
แล้วรู้สึกว่าเราอิ่มอกอิ่มใจได้บุญแล้วก็ได้เล่นกับน้องแมวน้องหมาด้วยแล้วก็แฟนคลับไปเมื่อเช้าก็คือจอยกันมากๆเลยครับสนุกกันมากๆเลยครับ
คือเอาพวกอาหารเหรอเอาพวกอาหาร
ใช่เอาอาหารครับแล้วก็มีแบบของกินอะไรเงี้ยมีดีเซเว่นอะไรไปด้วยครับก็รู้สึกว่า happy มากๆเลยครับสุดยอดครับ
ทำไมถึงเลือกไปที่เนี่ยค่ะ
เพราะว่าผมมาเป็นคนชอบสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วครับแล้วรู้สึกว่าการที่เราไปให้กับสัตว์เลี้ยงเนี่ยรู้สึกว่าสัตว์เลี้ยงบางทีเขาพูดไม่ได้เขาต้องการความรักเหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นทาสหมาทาสแมวอยู่แล้วเราก็เลยอยากจะไปทำบุญให้กับน้องๆด้วยครับรู้สึกว่าเราได้บุญแล้วก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็เอาบุญมาฝากทุกๆคนด้วยนะครับ
นอกเหนือจากอิ่มตอนเช้าและตอนบ่ายเห็นว่ากิจกรรมแน่นๆเหมือนกันเออวันนี้จะได้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ครับก็ได้เจอกับแฟนคลับนะครับผมพูดคุยแล้วก็มีวันนี้นะครับผม The Way Sweetland นะครับผมวันนี้รถตั้งใจมาแจกของขวัญไม่ใช่ของขวัญสิขนมหวาน
อืม
เมื่อเช้าอิ่มอกอิ่มใจแล้วตอนบ่ายมาอิ่มท้องใช่ครับมาอิ่มท้องต่อเรารู้สึกว่าเราอยากให้กับเขาเราเคยพูดเล่นๆกับแฟนคลับในไลฟ์ไปว่าอยากมีโอกาสอยากเลี้ยงไอติมแฟนคลับ แล้วก็วันเกิดผมพอดีก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ได้เลี้ยงไอติมแฟนคลับก็นี่ถือว่า success มากๆเลยครับ
แสดงว่าเป็นความตั้งใจเลยว่าปีนี้ต้องเลี้ยงของหวาน
เป็นความตั้งใจ ใช่ครับ ตอนนั้นเรายังไม่รู้เราพูดตอนนั้นเรายังไม่รู้จำนวนเลยว่าแฟนคลับจะมากี่ท่าน แต่ว่ากี่ท่านไม่เกี่ยงครับ เพราะเรารู้สึกว่าแฟนคลับให้เรามาเยอะในถึงจุดๆหนึ่งที่เราทำงานได้แล้วเราพร้อมที่จะ support แฟนคลับบ้างเราก็อยากให้กับเขาบ้างครับ
24 ปีวางเป้าหมายไงบ้าง
24 ปีโตขึ้นใช่ไหมครับ ก็โตขึ้นทุกๆปีจริงๆมันเป็นอะไรที่เติบโตเร็วมากๆเลยครับ แล้วก็เรารู้สึกว่าเรายังโฟกัสที่ผลงานนะครับผมเราเข้ามาด้วยความที่เราตั้งใจในผลงานทุกๆผลงาน ก็อยากจะตั้งใจผลงานต่อไป แล้วก็เติบโตกับทุกโอกาส พร้อมรับกับทุกโอกาสนะครับผมงานลาดงานหลวงงานอะไรมาหมด ผมพร้อมสู้ เรารู้สึกว่าเราผ่านสิ่งที่มันยากมาแล้ว คงไม่มีอะไรยากไปกว่านี้ ถ้ายากก็รู้สึกว่าเราพร้อมรับมือกับมัน แล้วก็พร้อมที่จะ แบบ รับทุกโอกาสที่ผู้ใหญ่ให้มาหรือว่าแฟนคลับ ส่งมาให้ครับ
ของขวัญปีนี้ค่ะสำหรับตัวเอง เออให้อะไรตัวเองปีนี้
ให้อะไรตัวเองเหรอครับ สิ่งที่ให้รางวัลชีวิตตัวเองเลยก็คือรถยนต์ครับ รถยนต์เป็นความใฝ่ฝันของผมตั้งแต่เด็กๆมากๆ แล้วก็ผมชอบรถมากๆ แล้วมาถึงในจุดที่ success พอที่เราจะสามารถซื้อได้ แล้วก็เรารู้สึกขอบคุณทุกแรง support ขอบคุณทุกโอกาส ขอบคุณทั้งแฟนคลับ ขอบคุณทั้งแบบทีมสื่อทุกอย่างที่แบบทำให้ผมมีวันนี้ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านแฟนคลับทุกคน ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณเพื่อนร่วมงาน partner ที่ดี ขอบคุณทุกๆอย่างเลยครับ
อันนี้ออกแล้วหรือว่าเตรียมออกหรือยังไงคะ
อะไรนะครับ
ของขวัญชิ้นเนี้ยค่ะอันนี้คือออกรถมาแล้วหรือว่าเตรียมออกหรือว่ายังไง
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วใช่ใช่ครับ เป็นสิ่งที่ เราชอบตอนแรกคือจะถ้าผมเด็กไฟแนนซ์อะคือผมจะไม่ซื้ออะไรแบบนี้เลย ผมจะซื้อที่แบบถูกที่สุดแล้วก็ค่อยว่ากัน แต่ว่าเหมือนเรามามองอีกอย่างหนึ่งคือความสุข ผมว่าความสุขคือสิ่งที่เงินแบบ มันซื้อได้แหละ แต่ว่ามันณเวลาตอนเนี้ยเราทำอะไรให้แบบ fulfill แล้วเราไหวหรือว่าเราไม่ได้เดือดร้อนใครทำไปเถอะครับ รู้สึกว่า มันมีความสุขมากๆเลยครับ
ขับหรือยังคะได้ขับมา
ได้ขับหรือยังครับ ได้ลองไปบ้างแล้วครับ ได้ลองไปบ้างแล้วครับ
ใครนั่งข้างๆ
คันนั่งข้างๆโอ้ย ก็มีต้องมีคนนี้อยู่แล้วครับ คนแบบผู้ชาย skinhead
ใครอ่ะ ใครอ่ะ ใคร
ผมก็ยาวแล้ว
อ๋อผมเขายาวแล้ว เออ
ไม่รู้จัก
ไปสืบเอาเองไปสืบเอาเองครับ แต่มีนี่คนนี้นั่งแล้วต้องเติม
อ๋อเชิญแล้ว
ขอตัวย่อหน่อยสิคะ
อะไรนะครับ
ขอตัวย่อหน่อย
พอพตอครับ นี่ พอนั่งแล้วนั่งแล้วขับแล้วด้วยเขาขับแล้วด้วยครับจริงครับ
แล้วเขาบอกไหมว่าเอ้ยเราขับเป็นยังไง smooth น่ากลัวหรืออะไรยังไง
เขาก็ตามสไตล์เขาครับเขาก็จะชอบแบบ จะมีแบบว่าบ่นบ้างเป็นบางครั้งแล้วก็มีแบบบางทีก็ยังไม่หลับคันนี้ยังไม่หลับแต่ว่าเขาก็จะนั่งทำงานในรถอะไรอย่างเงี้ยมีแล้วมีแล้วครับ
สบายแล้ว
ครับ
แล้วเขาให้อะไรเราคะ
เขาให้อะไรเราตอนนี้ต้องรอลุ้นเหมือนกันครับรอลุ้นอยู่ว่าเขาจะ เขาเป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์อยู่แล้วไม่รู้ว่าเขาจะ
ไม่ธรรมดาใช่ปะ
เซอร์ไพรส์ผมยังไงรอเซอร์ไพรส์
เออ
หรือว่าเขาอาจจะ
คาดหวังนะเราเนี่ย
ไม่คาดหวังผมไม่คาดหวัง
เรา
ผมไม่คาดหวังเลยจริงอันนี้ผมไม่คาดหวัง เลยผมรู้สึกว่า เขาจะแกล้งเราแบบเหมือนที่ผมแกล้งเขาหรือเปล่าที่แบบไม่ได้ให้ในวันเกิดแต่ว่าผมก็แล้วแต่เขา
เออแต่รอ
แต่รออยู่นะ แต่รออยู่นะเดี๋ยวผมถ้าไม่ได้วันนี้เดี๋ยวผมงอนคืนบ้าง
อ่า
เอ อ ปีนี้เดี๋ยวอยากลองเป็นคนขี้งอนบ้างแล้ว อยากรู้ว่าขี้งอนแบบแต่ผมคงสู้ไม่ได้หรอกผมว่าเราเป็นฝ่ายง้ออยู่ดี
เอออยากลองงอนหรือว่าอยากจะแบบได้เลย
จริง
ของขวัญเนี่ย
จริงๆผมได้หมดครับผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ให้ผมมาเยอะมากๆแล้วเหมือนกันใช่ครับจริงๆของขวัญเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยคาดหวังในทุกๆปีเลยผมไม่เคยคาดหวังว่าใครจะต้องเอาแฟนเอาของขวัญมาให้ผมเพราะตั้งแต่เด็กมาผมรู้สึกว่า
อ่าแต่พร้อมงอน
วันเกิดมันเหมือนแบบเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งจนพอมาโตขึ้นเรื่อยๆเรา success อ่ะ อันนี้ผมรู้สึกว่า มันคือการได้รับแบบ วันเกิดนี่มันคือการคือพี่เข้าใจใช่ไหมผมโตมาด้วยกันแบบวันเกิดคือวันธรรมดา เค้กก้อนหนึ่งแค่นี้พอแล้วคือผมไม่ได้คาดหวังกับวันเกิดขนาดนั้นจนมาแบบตอนเนี้ยรู้สึกขอบคุณมากๆที่มันแบบสำเร็จแล้วก็มีแฟนคลับที่จัดงานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ให้ผม appreciate มากๆเลยครับ
แต่จริงๆโดยปกติแล้วพอเรามีคนสำคัญเนอะวันสำคัญก็จะเริ่มแบบพิเศษขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หรือเปล่า
ก็จริงๆ ผมรู้สึกว่าทุกวันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันพิเศษในทุกๆวันอยู่แล้วนะครับสิ่งที่แฟนคลับทำให้หรือสิ่งที่คนรอบตัวทำให้เนี่ยมันพิเศษมากๆเลยแต่ว่าเพียงแค่วันเนี้ยเป็นแบบพิเศษแบบพิเศษ แบบตะโกนแบบมันโห้งมาก ติดแล้วคำนี้ มันโห้งมาก มันแกลมมากมันแกลมมันติดแกลมนะมันดูหรูหราหมาเห่านะครับก็ ขอบคุณมากๆจริงๆรู้สึกว่าเราเติบโตขึ้นแล้วก็มีแบบคนที่ support แล้วก็คนที่รักเราเพิ่มขึ้นก็ดีใจมากๆเลยครับ
วันนี้คือตรงวันเลยวันเกิดเลยไหมคะ
ตรงวันเกิดเลยครับผมตามบัตรประชาชนเลย
แสดงว่าเมื่อคืนมีแบบ เบิร์ดดง birthday มีโทรมาเป็นคนแรกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใคร birthday คนแรกเหรอครับ ไม่บอกให้ไปสืบเอาเอง ให้ไปสืบเอาเอง
ขอตัวย่อ
อะไรอะตัวย่อ ขอตัวย่อเหรอครับ เขายังไม่มา
เออ
เขายังไม่มาเดี๋ยวรอดูว่าเขาจะมาไม้ไหน ตอนนี้ยัง
แต่ตัวย่อคืออะไรนะคะ
แต่ตัวย่อเอาจริงผมเมื่อคืนผมหลับผม happy birthday ตัวเองคนแรก
ใช
ผมเที่ยงคืนปุ๊บผมโพส
่
X เลย
รักตัวเองคือที่สุด
โพสต์เลย
ผมโพสเลยแล้วผมก็ปิดทุกอย่างแล้วก็หลับเพราะว่าเมื่อคืนไปทำงานมาเมื่อวานก็น่าจะเจอกันอยู่นะครับไปทำงานที่ราชพฤกษ์เสร็จปุ๊บผมรีบกลับมาฟิตเนสต่อฟิตเนสเสร็จปุ๊บผมถึงห้องอาบน้ำหลับแบบโพส อะไรนะ X โพส X หลับเลยหัวถึงหมอนหลับเลยตื่นเพราะว่าตอนเช้าเราต้องไปทำงานเอ้ยไม่ใช่ทำงานไปทำบุญ
อ่า
แล้วแต่ว่าต้องถึงที่นู่น 11 โมง
ทำไมดูเลิกลาก
ต้องถึงที่นู่น 11 โมงแต่ว่าผมรอทีมงานอยู่คนนึงนะครับผมนัด 10 โมงแต่ว่า 10 โมงไม่จริง
ไปไป
อ่ะด้วยความที่แบบว่า
ข้ามข้าม
ครับ
เราแบบเกิดเดือนแห่งความรักด้วยเนอะอะไรเงี้ยเราเป็นคนแบบโรแมนติกหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ครับ เป็นเกิดเดือนแห่งความรักโรแมนติกไหมเหรอ เอาจริงๆผมก็เป็นคนมีน่าจะ มีความโรแมนติกแต่ว่ามีความโก๊ะๆอยู่หมายถึงว่าโป๊ะโป๊ะเยอะ
ไม่เนียน
คือเราไม่เนียน มากกว่าเราเป็นคนตรงๆครับคือการตรงๆก็คือให้ เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชอบความแบบโรแมนติกแต่ว่าไม่เคยเซอร์ไพรส์ได้เลยเพราะว่าโป๊ะตลอด
อ่าก็โรแมนติกนิดนึง
โรแมนติกแบบโป๊ะๆครับเทรนด์ใหม่โรแมนติกแบบโป๊ะๆนะครับใครเป็นแบบผมบ้างไหนบอกหน่อย
อืม
หาเพื่อนแล้ว เขิน ครับ
อ่ะไหนๆวันเกิดแล้วพี่ขอให้แบบว่าลองอวยพรตัวเองหน่อยสิว่าปีนี้อวยพรตัวเองว่าอะไรบ้างเอ่ย
โอ้ย อวยพรตัวเองเหรอครับก็
อายุ 24
อายุ 24 นะครับผมขอบคุณตัวเองที่เอาตัวเองเข้าไปสู้กับโอกาสที่เข้ามาขอบคุณที่ไม่กลัวโอกาสในวันนั้น ขอบคุณตัวเองที่ ทำงานหนักแล้วก็ตั้งใจทุกๆอย่างเพื่อทุกๆคนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับโอกาสที่มีเข้ามาขอบคุณคนรอบข้าง partner ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณแฟนคลับขอบคุณพี่ๆสื่อขอบคุณ ครอบครัวขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้ผมมาโดยตลอดนะครับจนผมมามีวันนี้ในวัย 24 ที่สามารถแบบทำตามความฝัน ได้ให้รางวัลชีวิตตัวเอง ได้มีความสุข แบบมากๆในทุกๆปีนะครับผมก็ขอให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ Happy Birthday ตัวเองนะครับ ครับ
วันนี้ให้โอกาสขายบัตรสักหนึ่งบัตรคอนเสิร์ตเออ
อ๋อ บัตรคอนเสิร์ต Mystery Box นะครับผมก็ที่จะจัดในเดือนมีนา ใช่ครับที่จะจัดในเดือนมีนานะผมก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับผมก็มีทั้งหมดพี่แจมพี่ฟิล์มต้าอู๋ออฟโรดนะครับผมบอสไดมอนด์อื่นๆนะครับเหมือนมา recap นี่ใครที่คิดถึงนะครับผมคุณชาย Law of Attraction นะครับใครที่คิดถึงรักไม่รู้ภาษาหรือใครที่คิดถึง Across the Sky นะครับผมก็สามารถมาซื้อบัตรกันได้แล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตพวกเรานะครับผมสำหรับแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น New Gen ผสมกับรุ่นใหญ่
เออ
เป็น New Gen ผสมกับรุ่นใหญ่นะครับผมก็อยากรู้แล้วว่าโชว์จะออกมาเป็นยังไงใครจะโชว์กับใครบ้างจะมี unit ไหนบ้าง รอดู อ๋อเมษานี้นะครับผม Mystery Box นะครับผม
ไม่ใช่ เมษา
อ๋อ
เป็น
อ๋อแล้วก็
spoil หน่อยได้ไหมคะ
เมษานะครับผม
มันจะมีอะไรนะมันจะมีอุ้ย
เมษามันจะมี มันจะมี เออมันจะมีแบบ
อุ้ยเออ
มีนาว่าแบบปังแล้วเมษาแบบ กระแทก
กระแทกเตรียมรับแรงกระแทก
เตรียมรับแบบ
มันห้อง
ลายกว้างๆ อะไร เตรียมรับความเวอร์เตรียมรับความแบบเจ้าพ่อเตรียมความแบบตัวพ่อแล้วเดี๋ยวผมเป็นตัวลูก นะครับผม เจอกันครับมีนาเมษานะผมรอทุกคนทุกเดือนเลยครับ
ไม่ spoil อีกนิดเหรอเดาไม่ออก
เดาไม่ออก เดาไม่ออกเหรอ เฮ้ย
พูดเลย
พูดเลยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวรอดูเมษารับรองว่าความมันความปังความแบบ ห้องหรูหราหมาเห่า
เออมันห้องอะแหละ
มันห้องความมันแกลม
เออติดแกรมติดแกรมพี่
ความแกลมแบบว่าบ้านๆอะไรคือแกลมบ้านๆ
ไม่หน่อยไม่หน่อยงานนี้ไม่หน่อย ไม่มีเอามาจากไหนอะ
ความแบบแกลมรอดูในเดือนเมษาครับ
เป็นประเภทไหนมันเป็นประเภทไหน
ประเภทไหนล่ะครับ
หนังซีรีส์คอนเสิร์ตหรือร้องเพลงหรืออะไรอย่างนี้
เฮ้ย คอนเทนต์กดมีกฎครับมีกฎเหมือนกัน
มีกฎแน่นอน อืม
กดเลยครับตอนนี้กดก่อนกดไลค์ไม่รู้แต่ว่ากดก่อนครับ ตอนนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนนะครับ กระทืบไปเลยครับไม่ใช่ให้กดกระทืบ
อุ้ยตายแล้ว
นะครับ
เอาโอเคอ่ะไหนๆวันนี้แฟนๆมาเยอะมากเลยขอบคุณแฟนๆที่มาร่วมงาน
ครับขอบคุณ ก่อนอื่นเลยขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากๆเลยนะครับขอบคุณบ้านเบสขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะครับที่จัดแบบงานวันเกิดที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆโปรเจกต์ที่ทำให้ขอบคุณสำหรับ Give Away หรือว่า เขาเรียกอะไรนะเป็นสิ่งที่เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับผมรู้สึกว่าทุกๆคนที่ทำให้อ่ะน่ารักมากๆคาเฟ่ทุกๆอย่างป้าย LED อะไรก็แล้วแต่ที่แบบทำให้ทั้งหมดขอบคุณแฟนคลับมากๆที่ support เรารู้สึกว่า แบบถ้าไม่มีทุกๆคนก็คงแบบไม่ได้เติบโตเร็วขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้แบบมาเป็นออฟโรดกันตภณในวันนี้ขอบคุณมากๆที่ ชุบร่างชุบเลี้ยงดูมาอย่างดีขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ จะใช้คำว่าอะไรอ่ะ นั่นแหละ support คำใหม่ support ทุกงานเดี๋ยวผมจะบอกว่าชุบร่าง ขอบคุณมากๆเลยนะครับจริงๆแล้วก็ appreciate กับทุกๆสิ่งที่ทุกคนทำให้แล้วก็ ขอบคุณทุกการมีอยู่ของทุกคนมันมีความหมายกับผมมากจริงๆนะครับแล้วก็มาเป็นรอยยิ้มมาเป็นความสุข ให้กันทุกวันนะครับเดี๋ยวจะตั้งใจทำงานนะครับจะตั้งใจทำงานเอาผลงานออกไปให้ดีที่สุดให้ทุกคนได้มีความสุขอย่างแน่นอนครับขอบคุณครับ